ในวันที่ 10 ธันวาคม 2548 พันตำรวจโทพิสิทธิ์ชัย สุนทรธนปรีชา สารวัตรสืบสวน สน.เตาปูน รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ บริเวณริมถนนเทิดดำริ เลียบทางรถไฟ ใกล้แยกเทิดดำริ แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร จึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบนายฉัตรชัย ริงทอง อายุ 18 ปี อยู่บ้านเลขที่ 237 หมู่ที่ 2 ตำบลสร้อยทอง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ถูกยิงที่นิ้วมือซ้าย1แผล ถูกฟันที่หลัง2แผล และถูกแทงที่เท้าทั้งสองข้าง อีกคนหนึ่งคือ เด็กชายสุภรัตน์เจนดาน อายุ 14 ปี ถูกยิงที่มือซ้าย เท้าซ้าย และถูกฟันที่มือขวา เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพนเรนทร รีบนำผู้บาดเจ็บทั้งสอง ส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาล จากการสอบสวนนายรุ่นอ่อนแก้ว อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 1344/83 ถนนประชาราษฎร์สาย 1 แขวงและเขตบางซื่อ กรุงเทพ คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง หน้าวัดบางโพ ให้การว่า ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง เข้าวินมาถึงจุดเกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บทั้งสอง โบกมือเรียก ตอนแรกรู้สึกตกใจ คิดว่าผีหลอก จึงวนรถกลับมาดู พบว่าทั้งสองได้รับบาดเจ็บ โดยบอกว่าถูกคนทำร้ายแล้วนำมาทิ้งไว้ริมถนน ตนพยายามเรียกรถแท็กซี่ให้พาส่งโรงพยาบาล แต่ไม่มีใครจอดรับ จึงแจ้งตำรวจมาให้ความช่วยเหลือ ด้านนายฉัตรชัยให้การว่า ทำงานอยู่ร้านหมูกระทะ ย่านแยกบางกระบือ ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะ หรือมีปัญหากับใคร ก่อนเกิดเหตุ ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าโซนิกสีน้ำเงิน มาส่งป้าที่ตลาดเตาปูน พร้อมกับเด็กชายสุภรัตน์ ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านีโอ อีกคันตามมาส่งด้วยกัน หลังจากส่งป้าแล้ว พบกลุ่มชายอายุประมาณ 20-50 ปี รวมแล้วกว่า 50 คน โดยหนึ่งในกลุ่มชายดังกล่าว ลักษณะคล้ายตำรวจสายสืบ วางตัวเป็นหัวหน้า สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว กางเกงยีน กวักมือเรียกตนเข้าไปพูดคุย ในตลาดเตาปูน นายฉัตรชัยกล่าวอีกว่า เมื่อตนและน้องเดินเข้าไป ก็ถูกกลุ่มชายทั้งหมดล้อมตัวไว้ ชายคนเป็นหัวหน้าแก๊งบอกตนว่าขี่รถกวนตีน จากนั้นจับให้นั่งยองๆ ใช้ผ้าปิดตาก่อนลงมือซ้อม และใช้มีดฟันมือหลังและยิงปืนใส่มือซ้ายและเท้าซ้ายพร้อมกับขู่ว่าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจมิฉะนั้นจะตามไปฆ่าถึงพ่อแม่ให้หมดถ้าใครถามให้บอกว่ารถล้มนอกจากนี้ยังบอกอีกว่า กูแมนเตาปูนหลังจากทำร้ายตนจนหนำใจแล้วได้นำตัวขึ้นรถปิกอัพอิซูซุสีแดงไม่ทราบทะเบียนมาทิ้งที่ริมถนนดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่านายฉัตรชัยและน้องอาจจะขับขี่รถไม่ถูกใจกลุ่มวัยรุ่นขาใหญ่ในย่านดังกล่าว จึงถูกรุมทำร้ายอย่างไรก็ตามจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งว่าสาเหตุและคนทำร้ายเป็นใครกันแน่โดยจะประสานฝ่ายสืบสวนหาข้อมูลและนำภาพจากแฟ้มประวัติอาชญากรรมมาให้ผู้เสียหายยืนยันเพื่อดำเนินคดีต่อไป พันตำรวจเอกวิชัยสังประภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 2เปิดเผยว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกทำร้ายร่างกายนั้นมีเหตุวัยรุ่นสองกลุ่มใหญ่มีเรื่องกันมาก่อนแล้ว โดยเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 30 นาที นายกำพลสิงห์ลาอายุ 22 ปีหรือต้องสองนัด หัวหน้าแก๊งของผู้บาดเจ็บทั้งสองคน ได้ก่อเหตุยิงนายสมหวังหวังสาเละอายุ 22 ปีวัยรุ่นในชุมชนตรอกข้าวสารย่านเตาปูนบางซื่อ ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากเที่ยวแถวอตก.ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวา และถูกนำส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น โดยเหตุเกิดที่บริเวณสะพานปูนทางเข้าตรอกข้าวสารสร้างความโกรธแค้นให้กับกลุ่มของนายสมหวังจึงระดมพรรคพวกยกออกไปติดตามหวังล้างแค้นและพบนายฉัตรชัยกับเด็กชายสุภรัตน์ซึ่งเป็นกลุ่มของนายกำพลจึงเข้ารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2548 นายกำพล ยังได้ก่อเหตุยิงนายกฤษดากันวิชาอายุ 17 ปีวัยรุ่นในชุมชนตรอกข้าวสารย่านเตาปูนบางซื่อกระสุนเข้ากลางหลังบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคน ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเช่นกัน นอกจากนี้ยังเคยก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบของสน.เตาปูนเพราะเข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่เป็นพวกวัยรุ่นคู่อริ และจากการตรวจสอบคดีชิงทรัพย์ร้านเซเว่นย่านบางซื่อเตาปูน ผู้ก่อเหตุมีรูปประพันธ์สันฐานใกล้เคียงกับนายกำพล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อช่วงเช้ามืดวันเดียวกันนี้เป็นการตามเอาคืนของกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มย่านสามเสนเกียรติกายกับย่านตรอกข้าวสารเตาปูนบางซื่อเบื้องต้นตำรวจสน.เตาปูนสืบสวนสอบสวนแล้วยังไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับคนชื่อแมนเตาปูนที่ถูกแอบอ้างเพราะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ก็กล่าวอ้างกันได้ แต่ถ้าพบว่าแมนเตาปูน มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีข้อละเว้นแน่นอน จากการสอบประวัตินายกำพลหรือต้องสองนัดพบว่าเป็นลูกของคนมีสีรายหนึ่งย่านเกียรติกายทำให้ไม่เกรงกลัวใครโดยแก๊งของนายกำพล มีพรรคพวก7คน นายกำพลเป็นคนใจถึงมากที่สุดพรรคพวกจึงยกให้เป็นหัวหน้าแก๊ง นายกำพล ยังมีหมายจับข้อหาพยายามฆ่าถึง5คดี ในพื้นที่สน.ชนะสงครามสามเสนบางซื่อพญาไทและดุสิตโดยคดีที่สน.พญาไทนั้นได้หลบหนีในชั้นศาลคดีพยายามฆ่าเมื่อเดือนพฤษภาคม 2548 ภายหลังจากการหลบหนีก็ยังมาก่อเหตุยิงคนในงานลอยกระทงท้องที่สน.พญาไท สำหรับนายกำพลนั้นไปไหนมาไหนมักพกปืนถึง2กระบอกตลอดเวลา สำหรับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายฉัตรชัยและเด็กชายสุภรัตน์เมื่อช่วงเช้ามืดนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะทราบตัวแล้วและยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากอยู่ระหว่างติดตามจับกุมเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทัน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 2กล่าว สำหรับแมนเตาปูนเป็นฉายาของลูกชายผู้กว้างขวางคนดังของเตาปูนระยะหลังเก็บตัวมากขึ้นเนื่องจากบิดามีตำแหน่งทางการเมืองระดับประเทศอยู่ในขณะนี้สส.ชัชวาลคงอุดมยันเด็กถูกรุมทำร้ายไม่เกี่ยวกับแมนเตาปูนลูกชายแค่อ้างไปเองเผยลูกชายอายุ36ปีแล้วไปทำธุรกิจด้านรถยนต์ไม่มาทำเรื่องแบบนี้แน่แฉประวัติต้องสองนัดวายร้ายมีหมายจับอื้อก่อเหตุฆ่ายิงคนเป็นว่าเล่นทั้งทหารตำรวจโดนมาหมดไม่เว้นแม้แต่บ้านของสวคนดัง ชี้สองโจที่โดนทำร้ายเป็นพวกสืบข่าวของต้องสองนัด มาดูลาดเหล่าล่วงหน้าแต่ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นจับได้พอสารภาพก็เลยถูกยิงสั่งสอนตำรวจเตรียมออกหมายจับวัยรุ่นทั้งสองแก๊งยันไม่เกี่ยวกับแมนเตาปูน จากกรณีนายฉัตรชัยริ่งทองอายุ 18 ปีและเด็กชายสุภรัตน์เจนดานอายุ 14 ปีถูกแก๊งวัยรุ่นย่านเตาปูนหลายสิบคนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสทั้งใช้มีดฟันและใช้ปืนยิงแขนขาริมถนนเทิดดำริเรียบทางรถไฟแยกเทิดดำริแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพโดยคนร้ายประกาศว่าเป็นแก๊งของแมนเตาปูนซึ่งเป็นฉายาของลูกชายคนดังแห่งย่านเตาปูน โดยตำรวจพบเหตุดังกล่าวเป็นปัญหาของสองแก๊งวัยรุ่นโดยคนเจ็บนั้นอยู่ในแก๊งต้องสองนัดนายกำพลสิงห์ลาอายุ 22 ปีลูกชายคนมีสีย่านเกียรติกายมีประวัติก่อเหตุมานับไม่ถ้วนมีหมายจับอยู่หลายใบก่อนหน้านี้นายกำพลใช้อาวุธปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นย่านเตาปูนบาดเจ็บ คาดว่าแก๊งดังกล่าวพาพวกออกมาตามล้างแค้นจนกระทั่งพบนายฉัตรชัยและเด็กชายสุภรัตน์ ที่อยู่ในแก๊งนายกำพลจึงรุมทำร้ายดังกล่าวส่วนการอ้างชื่อแมนเตาปูนตำรวจยังไม่ปักใจเพราะอาจเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเท่านั้น วันที่ 11 ธันวาคม 2548 พันตำรวจเอกวิชัยสังประภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 2 กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่สามารถสอบสวนปากคำผู้บาดเจ็บได้แต่ยังยืนยันว่าตำรวจรู้กลุ่มเป้าหมายที่ก่อเหตุดังกล่าวแล้วซึ่งตอนนี้พอรู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเป็นใครซึ่งต้องสอบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับทั้งสองกลุ่มต่อไป และที่อ้างว่าเป็นแมนเตาปูนจากการสอบสวนแล้วคงไม่ใช่เพราะใครก็พูดอ้างได้ ด้านนายชัชวาลคงอุดมสวกรุงเทพมหานครเปิดเผยกรณีที่มีเด็กตีกันและอ้างว่าเป็นแมนเตาปูนบุตรชายว่าเป็นเรื่องตลกเท่าที่อ่านข่าวมันน่าจะเคลียร์แล้วเป็นเรื่องของเด็กๆที่ไล่ตีกัน เด็กกลุ่มนายต้องอายุประมาณ 21-22 ปีสูงประมาณ 173 เซนติเมตรอยู่ย่านซอยระนอง 2 เป็นลูกทหารซึ่งเท่าที่ได้สอบถามทราบว่าเด็กทั้งสองกลุ่มรู้จักกันกับเด็กตรอกข้าวสารแต่มีเรื่องทะเลาะกันเรื่องเล่นบอลไปเตะฟุตบอลกันแล้วทีมนายต้องแพ้เด็กอายุ 14-15 ปีนายต้องก็ไปตบกะโหลกเด็กเป็นเรื่องแพ้แล้วผ่านก็เลยกลายเป็นเรื่องยกพวกตีกันแต่นายต้องเป็นเด็กมีคดีเยอะอยู่แล้วไม่สนใจอะไร เคยก่อเหตุยิงคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเป็นผู้หญิงที่สน.ชนะสงคราม ยิงแล้วชิงรถผู้หญิงไปตำรวจออกหมายจับอยู่ที่สน.ดุสิตก็มีหมายจับเช่นกัน ซึ่งก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่พอเกิดเหตุยกพวกตีกันนายต้องยกพวกมายิงที่ตรอกข้าวสารหลายครั้งบางวันครั้งสองครั้งและเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาก็มาก่อเหตุยิงปืน ที่หน้าบางซื่อพลาซ่าเตาปูนแมนชั่น ยิงปืนเข้ามาเลยเป็นที่รับฝากรถกระสุนถูกแขนเด็กฝากรถบาดเจ็บตำรวจไล่จับได้คนหนึ่งส่งตัวอยู่ในเรือนจำ ขณะเช่าบ้านอยู่เจ้าของบ้านขอให้ย้ายออกไม่พอใจยิงปืนใส่บ้านเขาอีกย้ายไปเช่าบ้านอยู่ย่านบางโพตำรวจตามไปจับนายต้องหนีไปได้จับได้พักพวกคนหนึ่งส่งฝากขังที่เรือนจำอีกคนนายต้องเป็นคนอันตรายมากจะยิงคนส่งเดชเห็นวัยรุ่นเดินอยู่ข้างถนนขี่รถอยู่จะชักปืนยิงเลยตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป็นเด็กตรอกข้าวสารพอรุ่งขึ้นอีกวันมายิงหน้าบ้านตนเขาคงไม่รู้ว่าเป็นบ้านผมตำรวจที่มานี่ต้องเฝ้าอยู่ 4-5 คนยังยิงใส่ตำรวจกระสุนฝังอยู่ตรงหน้าบ้านที่ให้นักข่าวสยามรัฐอยู่ ยิงเข้าไปในห้องดีว่าไม่ถูกนักข่าวเลยบอกให้ตำรวจเขาเก็บหัวกระสุนไปเปรียบเทียบดูและเมื่อวันจันทร์เข้ามายิงอีกจนล่าสุดเมื่อวันพฤหัสไล่ยิงเด็กตรอกข้าวสารที่กลับมาจากเที่ยวสวนจตุจักรมากันทีประมาณ 7-8 คันไล่ยิงถูกขาเด็กคนหนึ่งบาดเจ็บ รวมเป็น2คนที่ถูกยิง เท่าที่สอบถามเด็กทราบว่าเด็ก2คนที่ถูกทำร้ายกลับไปเป็นคนขี่รถมาดูลาดเลาพอเด็กในตรอกข้าวสารรู้ จึงตั้งทีมคอยระวัง เห็นทั้งสองคนขี่รถวนไปวนมาหลายรอบจึงกลูเข้าไปจับตัวทั้งสองรับสารภาพเลยถูกเด็กยิงมือสว.กรุงเทพกล่าว กรณีที่มีเด็กในกลุ่มอ้างว่าเป็นแมนเตาปูนนายชัชวาลกล่าวว่า อ้างว่าแมนทำซึ่งสอบถามเด็กทราบว่ามีการผูกตาด้วยแล้วใครจะไปบอกว่าเป็นแมนมันตลกเป็นเรื่องของเด็กอายุ 14-15 ปีมีเรื่องทะเลาะกันเองแมนตอนนี้อายุ 36 ปีแล้วตอนนี้ก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับรถยนต์ไม่ได้มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วที่ผ่านมาตำรวจ ไปตรวจค้นผู้หญิงตรงบริเวณทางลงพระราม 6ถูกยิงเสียชีวิตน่าเชื่อว่าจะเป็นกลุ่มของนายต้อง เพราะอยู่ย่านระนอง2ชอบไปแข่งรถกันที่บริเวณนั้นด้วย ขนาดทหารถือ M16 เฝ้ายามที่ป้อมยังยิงเขาเลยที่สน.พญาไทที่ยิงนักเรียนเสียชีวิตอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันด้วยกลุ่มนี้จะค้ายาเสพติดใส่กล่องไม้ขีดส่งลูกค้า ตนขอให้ตำรวจเร่งจับกุมตัวเพราะเป็นอันตรายกับคนอื่นมากและมีคดีหมายจับอยู่หลายคดี หลังการหลบหนีการตามล่าของตำรวจมานานแรมเดือนในที่สุดนายกำพลสิงห์ลาหรือต้องสองนัดหรือต้องตึกแดงหัวหน้าโจรประวัติแสบก็จนมุมตำรวจจนได้ ไอ้ต้องเป็นหัวหน้าแก๊งโจรปล้นฆ่าข่มขืนมีหมายจับติดตัวมากมายเป็นผู้ต้องหาในบัญชีดำอันดับต้นๆที่ตำรวจหลายหน่วยงานต้องการตัว สุดท้ายหนีไม่พ้นทีมสืบสวนนครบาลภายใต้การนำของพันตำรวจโทสมิงรอดรัศะ สารวัตรสืบสวนสน.พญาไท ร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์สิมมาลีร้อยตำรวจเอกเศรษฐวัฒน์พิเนศบูรณะรองสารวัตรที่ประสานงานกับพันตำรวจเอกโชคชัยเหลืองอ่องผู้กำกับการสบอ.เมืองชลบุรีวางแผนตะครุบตัวเอาไว้ได้ ไอ้ต้องเลยจนมุมตำรวจ นายกำพลหรือต้องสองนัดเป็นผู้ต้องหาที่มีค่าตัวสูงถึงหลักแสนบาทเพราะก่อเหตุอาละวาดไปทั่วเขตนครบาลที่ผ่านมาพลตำรวจโทวิโรจน์จันทรังสี ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พลตำรวจตรีกฤษดาพันคงชื่นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปราโมทปทุมวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล1พันตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล1ตามล่าตัวมันมาลงโทษให้ได้เพราะปล่อยไว้มีหวังจะเป็นอันตรายต่อสังคม ไอ้ต้องก่อกรรมทำเข็ญชาวบ้านเอาไว้มากมีหมายจับของศาลอาญาที่ 646/2548 ลงวันที่ 13 มีนาคม 2548 ข้อหาร่วมกันฆ่าพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและทำให้เสียทรัพย์ก่อนหน้านั้นในวันที่ 11 มกราคม 2548 ก็โดนข้อหาพยายามฆ่าในท้องที่เดียวกันอีกหนึ่งคดี จากนั้นไปก่อเหตุในท้องที่สน.ตลิ่งชันตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีที่จจาน 88/2549 ลงวันที่ 12 มกราคม 2549 ในคดีปล้นทรัพย์และร่วมกันข่มขืนตามด้วยการก่อเหตุท้องที่สน.สามเสนตามหมายจับศาลอาญาที่ 4300/2547 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2548 ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นและมีอาวุธปืนนอกจากนี้ยังมีหมายจับศาลแขวงดุสิตที่จจาน 744/2547 ลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2547 ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย ส่วนท้องที่สน.ดุสิตไอ้ต้องก็ก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง แถมยังโดนคดีหนีทหารอีกต่างหากนอกจากนี้ยังมีคดีอื่นๆอีกหลายคดีที่รอการอายัดตัว ไอ้ต้องจนมุมตำรวจหลังจากนี้กบดานไปอยู่บ้านเพื่อนในจังหวัดร้อยเอ็ดจากนั้นเร่ร่อนมายังภาคตะวันออกพักอาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีโดยไม่รู้ว่าชุดไล่ล่า ของพันตำรวจโทสมิงตามแกะรอยเหมือนเงาตามตัว ตำรวจเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของมันจนสืบรู้ว่าไอ้ต้องพักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ กลางซอยราชประสิทธิ์ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจึงวางแผนจับกุมไว้ได้ในช่วงเย็นวันที่ 11 มกราคม 2549 นาทีนั้นไอ้ต้องจนมุมอย่างหมาจนตรอกยอมจำนนแต่โดยดียังดีที่มันไม่คิดสู้ตำรวจเจ้าหน้าที่หิ้วตัวไอ้ต้องเข้ากรุงเพื่อสอบสวนขยายผลมันให้การคร่าวๆว่าที่ผ่านมาทำเพราะความโกรธแค้นคู่อริและกลุ่มวัยรุ่นทั้งในเรื่องชู้สาวและเรื่องส่วนตัวโดยจะใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นโซนิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นมีโอสีแดงเป็นยานพาหนะในการทำงานส่วนอาวุธปืนที่ใช้ลงมือมีมากมายหลายขนาดแต่ที่ใช้เป็นประจำคือ.38 ที่พกอยู่คู่กายสำหรับประวัติไอ้ต้องเรียนจบแค่ชั้นม.ปลายกศน.เคยทำงานเป็นพนักงานรับส่งเอกสารบริษัทเบนซ์พระราม 9ได้ประมาณ2 ปีก็ลาออกหลังจากนั้นก็ไม่เคยทำงานอะไรอีก วันๆเอาแต่ซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ หาเรื่องหาราวชาวบ้านทั่วไป ไอ้ต้อง เริ่มฉายแววแสบตั้งแต่ตอนเรียนชั้นม.6 ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับกลุ่มนักเรียนอาชีวะ ที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช้ปืนไล่ยิงคู่อริจนหนีตายหัวซุกหัวซุนจากนั้นไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาทกันที่ปากซอยสวนเงิน เคยยืมอาวุธปืนขนาด.22ของเพื่อน ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นที่บริเวณซอยระนองถนนสวรรคโลกเมื่อมันตัดสินใจเอาดีทางด้านนี้จึงหาซื้อปืนขนาด.38จากเพื่อนในราคา 7,000 บาทไว้พกติดตัวเนื่องจากมีคู่อริมาก หลังจากนั้นจึงใช้ปืนกระบอกเดียวกัน ไล่ยิงคู่อริที่บริเวณสะพานปูนย่านตรอกข้าวสารบางซื่ออาการปางตายโดยการใช้อาวุธปืนยิงคู่กรณีแต่ละครั้งไอ้ต้องจะยิงเพียง2 นัดเท่านั้น จนได้รับฉายาว่าต้อง2 นัดนับตั้งแต่บัดนั้น ในวงการรู้พฤติกรรมของมันดีชื่อเสียงในทางลบ ของไอ้ต้องเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงนักเลงซึ่งถือว่าไอ้ต้องเป็นคนใจถึงคนหนึ่งกล้าชนแม้ว่าคู่กรณีจะเป็นลูกผู้มีอิทธิพลแต่ก็ไม่หวาดกลัวแต่อย่างใดที่ผ่านมาไอ้ต้องเคยถูกคู่อริบุกยิงหลายครั้งแต่ไม่ตาย และมันก็ไม่เคยแจ้งความเอาเรื่องใครด้วยเพราะมันคิดแบบนักเลงที่ใครไวกว่าก็มีโอกาสอยู่หายใจนอกเหนือจากเรื่องนักเลงอันธพาลแล้วเรื่องความชั่วปล้นจี้ข่มขืนไอ้ต้องเหมาหมดลงมือทำกับเหยื่อมาแล้วหลายรายแต่ที่ผ่านมายังจับตัวมันไม่ได้เท่านั้น แทบทุกคืนไอ้ต้องจะรวมตัวตั้งแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์ในย่านบางซื่อออกตระเวนก่อเหตุไปทั่ว คดีที่ทำให้ชื่อเสียงของมัน ดังขึ้นทำเนียบคือยิงเจ้าของรถเซฟิโร่ขณะกำลังจอดรถนั่งคุยกับแฟนสาวพนักงานเชียร์เบียร์เหตุเกิดใกล้ห้างตั้งหัวเสงฝั่งธน ก่อนจะบังคับให้ฝ่ายหญิงซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พาไปรุมโทรมในโรงแรมม่านรูดเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อไม่นานมานี้ และสุดท้ายไอ้ต้องก็สิ้นลายจนมุมตำรวจ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ไอ้ต้องสองนัดโจรฆ่าหัว100,000 บาทปล้นฆ่าข่มขืน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ